โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ กลับมาพบกับการแกะกล่องบำบัด ครั้งนี้เป็นสินค้า Apple Watch Ultra 2 ตัวเรือนสีดำนะครับ กล่องสีดำเทาๆ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น Apple Watch Ultra 2 ซื้อเป็นรุ่นสาย Alpine นะครับผมก็คือ สายวิ่งนะครับ สายผ้าสายวิ่งอันนี้เป็นเอกสารคู่มือ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องเก่าของ Apple Watch Ultra 1 ครับ เป็นรุ่นสาย Ocean Band หรือสายใส่ดำน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันที่สีของกล่อง นะครับ แล้วก็เอกสารคู่มือก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตัวเรือนของ Apple Watch Ultra 2 จะเป็นสีดำ อันนี้เป็นกล่องของสายนี่ครับ เป็นกล่องตัวเรือนสีดำ โดย Ultra 2 เนี่ยผมใช้วิธีการซื้อโดยการเอาตัวเรือน Ultra 1 นะครับ ไปเทรด ที่ร้าน iStudio ได้ส่วนลดประมาณ10,000 กว่าบาท ก็เท่ากับว่า ใช้ลดค่าเครื่อง Ultra 2 ไปเลย ก็จ่ายอยู่ที่ประมาณ 17,000 หรือ 18,000 นี่แหละครับจำไม่ผิดละ เพราะว่าวิดีโอนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อสินค้ามา แต่กว่าจะเอามาตัดต่อก็ผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับ ก็เลยจำตัวเลขราคาเป๊ะๆไม่ได้ นี่นะครับ ตัวเรือนสีดำ ส่วนตัวคือชอบ นาฬิกาตัวเรือนสีดำนะครับ เพราะว่ามันดูแบบ ทะมัดทะแมนบึกบึนดี ส่วนเรื่องการทิ้งรอยนิ้วมือหรือแบบการเกิดรอย ระหว่างที่ใช้งานผ่านมาแล้วประมาณสัก 2 เดือนเนี่ย ก็ยังไม่เห็นผลนะครับ ยังไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเกิดขึ้น ก็ถือว่าทาง Apple ทำการ เคลือบตัวเรือนได้ดีพอสมควร อันนี้ก็เป็นตัวสายชาร์จ ตอนแรกก็นึกว่าจะได้สายชาร์จสีดำเปล่านะครับ เฉพาะกระดาษห่อเป็นสีดำ แต่ตัวสายชาร์จก็เป็นสี ขาวเหมือนเดิม เหมือนของรุ่น Ultra 1 เลยนะครับผม ก็ภายในกล่องตัวเรือนก็จะมีประมาณนี้ เป็นกล่องแล้วก็สายชาร์จมาให้ ทำการชาร์จเลยครับ ต้อง ทำการปลุกให้มันโดยการชาร์จ เพื่อที่จะ ทำการ sync เข้ากับตัวโทรศัพท์ โดยโทรศัพท์ของผมครั้งนี้ก็เป็นโทรศัพท์ iPhone 16 Pro Max นะครับผมไม่ได้ทำการ backup ข้อมูลอันเก่าไว้ ก็ใช้วิธี pair เครื่องใหม่ไปเลยครับ สะดวกรวดเร็ว set up ไปเลยครับ อันใหม่ แล้วเขาจะมีตัวสัญลักษณ์ให้เราทำการ ถ่ายสแกน sync ข้อมูล เพื่อ register ตัว Apple Watch เครื่องนี้เข้ากับ Account ของเรา ใช้เวลาอยู่ประมาณสักพักหนึ่งครับ ในการอัปเดตข้อมูล ต่างๆ แล้วก็ มีการอัปเดตพวกเฟิร์มแวร์ด้วยไปในตัว ก็หลังจากรอผ่านไปสักพักหนึ่งก็กลับมา เริ่มทำการ ติดตั้งครั้งแรกครับกับการใช้งานนี่ Ultra 2 มีการ ใช้ฟังก์ชัน กระพริบนิ้ว ผมใช้คำว่ากระพริบนิ้วแล้วกัน 2 ทีเพื่อเป็นการเลือก เมนูภายใน Apple Watch นะครับ หรือปลุกให้มันทำงานตามฟังก์ชันที่เราตั้งไว้ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกการ setup ครั้งแรกนะครับ กับการ ตั้งค่า ตัวเครื่องต่างๆ ให้ sync กับตัว iPhone ของเรา ไม่ยากครับ ง่ายๆ ใครเคยใช้ Apple Watch อยู่แล้วน่าจะรู้ดี เสร็จแล้วครับ ก็มาเริ่มดูฟังก์ชันต่างๆในตัว Apple Watch Ultra 2 หลังจาก setup ติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการเปิด ใช้งาน เครื่อง Apple Watch Ultra 2 ครั้งแรกนะครับ โดยรวม interface หน้าตาเมนูการใช้งานทุกอย่างก็เหมือน Apple Watch รุ่นก่อนๆหน้านี้ครับ ไม่ได้มี ความแตกต่าง หรือเปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ยิ่งผมใช้ Apple Watch Ultra 1 อยู่แล้วเนี่ย ก็ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ภายใน interface เนื้อหาทุกอย่าง เหมือนตัว Apple Watch Ultra 1 เป๊ะๆ สิ่งที่ต่างก็คือรูปลักษณ์ภายนอกล้วนๆเลยครับ เฉพาะ สีตัวเรือนที่ครั้งนี้มาเป็นสีดำ นะครับผม ถือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างเดียวที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็คือตัวเรือนอย่างเดียว ก็คือเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างเดียว interface การใช้งานอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ หลังจากที่ได้ลองใช้งาน แบบที่เคยใช้ เหมือนตอน Apple Watch 1 ก็ค้นพบได้ว่า แบตเตอรี่มีความ อึดขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ จากปกติสมมติสัก4ทุ่มเนี่ย ใช้มา 2 วันแล้วเนี่ยสักเวลา4ทุ่มของวันที่2เนี่ยผมจะเหลือแบตอยู่ที่ประมาณสัก 25 หรือ 20 อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ตัวเรือน Apple Watch 2 เนี่ยสามารถทำได้อยู่ประมาณสัก 35-40% เลยบางครั้งนะครับ แต่ก็อยู่ที่การใช้งานในแต่ละวันด้วยแหละครับ ก็ปรับเปลี่ยนกันไป อันนี้ก็เป็น เหมือนโบนัสแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราใช้ Apple Watch Ultra 1 เนี่ย ตัวสาย Ocean Band เนี่ยผมไม่ได้แกะใช้งานเลย แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่าตัวเองมีสาย Apple สีเหลืองนี้อยู่ตอนที่ซื้อ ตัวรุ่นที่ 1 มา จนมา ซื้อรุ่นที่ 2 ก็เลยคิด ที่จะเอาแกะมาใช้งาน ต้องบอกว่าตัว วัสดุพรีเมียมจริงๆนะครับ มันต่างจากพวกแบบซิลิโคนงานจีนที่แบบเส้นละ100 200แบบอย่างเห็นได้ชัด ตัว Ocean Band อันนี้เป็นตัวล็อกครับ ตัวลิงตอนแรกก็งงอยู่ว่ามันใช้งานยังไง ก็คือต้องใช้วิธีสอดเข้าไปตามรูที่อยู่ ในสายตัว Ocean Band นี้ครับ คุณภาพวัสดุของสายนี่คือดีจริงๆนะครับ ใส่ทนน้ำทนเหงื่อ ทำได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าตัวสายจะมีความ หนาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันระคายเคืองผิวหนังของผมเท่าไหร่เลย ใส่ทั้งอาบน้ำใส่ทั้งนอน ใส่ทั้งวิ่ง โดยรวมถือว่า คุณภาพดีครับ สายของ Apple เขาเองเนี่ย ถือว่าใช้วัสดุได้ดีมาก ส่วนตัวชอบจริงๆ การใส่เข้าถอดออกก็ทำได้เป็นปกติครับ ไม่ได้ มีความซับซ้อนอะไร ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อ Apple Watch Ultra 2 นี่ก็น่าจะ เคย เป็นคนที่ใช้ Apple Watch อยู่แล้ว ส่วนในข้อมือของผมอันนี้ก็จะเป็นตัว Garmin นะครับ Garmin Instinct ที่หน้าปัดเป็นเข็มอนาล็อกด้วย เนี่ยตอนแรกก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ ไอห่วงที่เหลือนี่มันใส่ยังไงนะ มันเป็นตัวล็อก ก็เดี๋ยววิธีใส่ก็คือแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในรู ตามระยะที่เราต้องการ ปุ๊บ แล้วก็หมุนมา แล้วก็ล็อกมันครับ ตอนนี้ยังงงอยู่ ล็อกยังไง ล็อกยังไงของมันเนี่ย โอเค พอรู้แล้วก็ไม่ยากครับ แค่นั้นเอง จบ ง่ายๆเลย ง่ายจริงๆ เพียงเท่านี้ครับ นี่ก็แค่เลื่อนสายเลื่อนรูให้มันกระชับขึ้นเฉยๆ เมื่อกี้ลองทดลองใส่แบบรวดเร็ว เรียบร้อย เสร็จสรรพ ประกอบ Apple Watch Ultra 2 เข้ากับสาย Ocean Band ซึ่งสายสีเหลืองนี้จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นตัว Ultra 1 เท่านั้นนะครับ เพราะว่ารุ่น Ultra 2 จะไม่มีสายสีฉูดฉาดและก็จะมีเป็นสายสีดำ สีน้ำเงิน สีเข้มๆครับประมาณนี้ สายที่เป็นสีสันสดใสเหมือนตองซีรีส์1ไม่มีแล้ว เนี่ยครับ แล้วพอเป็นสายสีเหลืองตัวเรือนดำ โอ้โห มันแบบ เท่จริงๆ เป็นคนชอบสีอะไรที่มันแบบ contrast แบบนี้จริงๆนะครับ มันช่วยกระตุ้นเราเวลาใช้งานดีครับกระตุ้นอารมณ์ดี ส่วนอันนี้เป็นสายของตัว Ultra 2 นะครับ เลือกรุ่นที่เป็นสาย Alpine Loop มา เพราะว่า ก็ มีสายผ้าเผื่อไว้ เวลาแบบ อยากใช้งานที่มัน ดู บุคลิกเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยสายเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็คุณภาพสายของเขาก็ถือว่า ตามราคาเลยครับของ Apple ยังไงก็ดีกว่าของงาน เทียบงานจีนอยู่แล้ว คุณภาพวัสดุเขาทำได้ดีจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเขาในเรื่องของการ ผลิตสินค้าออกมาขาย ถึงแม้ว่าราคาจะสูงแต่ก็ มาควบคู่กับคุณภาพ การใช้งาน แล้วก็เรื่องของดีไซน์วัสดุ ความเป๊ะ Apple ทำมาได้ดีจริงๆครับ ก็เป็นสาย Alpine Loop สีเขียวแก่ๆเขียวแบบ เขียวเข้มๆนะครับ ก็ลองมาทดสอบใส่ดู ถ้าอยู่บนตัวเรือนสีดำจะ มีความดุดันขนาดไหน แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้สายตัว Alpine Loop เท่าไหร่นะครับในชีวิตประจำวัน เพราะว่า ปกติเป็นคน อาบน้ำแล้วไม่ค่อยถอดนาฬิกาก็ใส่นาฬิกาพอเป็นสาย Alpine Loop มันเปียกครับ แล้วมันก็จะมีกลิ่นสะสม ต่อให้คุณภาพวัสดุดีแค่ไหนสุดท้ายก็มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานแบบ ที่ไม่ถอดอาบน้ำเนี่ยยังไงก็มีกลิ่นครับคราบสบู่คราบ โลชั่นคราบอะไรพวกนี้มันก็สะสมหมักหมมไปเรื่อยๆ มันจะไม่เหมือนกับสายที่เป็นสายซิลิโคนสายเหล็กอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าพวกวัสดุพวกนั้นเขาไม่ เขาเรียกว่าอะไรดีไม่อมกลิ่นไม่อมเหงื่ออะไรพวกนั้นนะ ก็จะดีกว่า เนี่ยฮะแต่สาย Alpine Loop ก็ถือว่าเข้าข้อสวยนะครับ เนี่ยครับ ใช้ได้เลย คุณภาพ ดีงามมากๆ ได้สวยอะครับ ได้สวย แต่ฟังก์ชันการใช้งาน ก็ได้อยู่อะครับ ถ้าเป็นคนที่ จะอาบน้ำแล้วก็ถอดอะไรเงี้ยก็คงจะใช้งานได้ดีกว่า อย่างผมเพราะผมใส่ บอกที่บอกใส่อาบน้ำไม่ work ไม่แนะนำครับ ใครที่เอามาใส่อาบน้ำไม่แนะนำจริงๆ ถัดมาก็เป็นสายเก่าๆนะครับของ Apple Watch ที่มีมาตั้งแต่แต่ไร อันนี้ก็เป็นสาย Nike นะครับ นี่พอเป็นตัวเรือนดำ ได้สายดำรูเขียวนี่ก็ โดดเด่นเลย ใช้ได้ ใช้ได้เลยครับ นี่สาย Nike นี้อายุการใช้งานของผมนี่น่าจะประมาณสัก 2 ปีแล้วมั้งผมซื้อตั้งแต่ Nike ที่ยังเป็น Nike อยู่เลยครับ ที่เป็นมีซีรีส์9มั้ง ไอ้ซีรีส์8ซีรีส์8มั้งครับที่มีใน Nike เวอร์ชันอยู่ อันนี้เป็นสายผ้าของ UAG ก็ สายเหมือนเขาเรียกสายนาโต้ป่ะสายนาฬิกานาโต้ป่ะประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่นาโต้แท้นะครับ ก็จะเป็นสายของ UAG แต่ทำทรง buckle หรือสายตัวล็อกสายเนี่ยให้เหมือนแบบ สายนาฬิกานาโต้ครับ ของพวกสายโอเมก้าเจมส์บอนด์อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ดูเท่ดีครับ บึกบึนดี แต่พอเป็นสายผ้าอันนี้มันก็อย่างที่บอกครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ อันนี้ซื้อมาเพราะว่า ลดราคาล้วนๆเลยครับ ถ้าไม่ลดราคาก็ไม่ซื้อมาใช้งานหรอกครับ ไม่ซื้อมาลองเล่นหรอกครับ พวกสายนาฬิกา ของแบรนด์ UAG เพราะว่าราคาก็สูงนะครับ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ตอนจำได้ว่าซื้อเพราะว่ามันลดราคาครับ เพราะว่าพวกร้าน iStudio ร้าน Dot Life อะไรพวกนี้เขาก็จะทำการลดราคา ทุกๆ ครั้งที่มี generation ใหม่ออกมา ข้อดีมันก็คือมัน universal ครับ สามารถเอาสาย 45 มาใส่สาย 49 ได้ตัวเรือนนะครับ มีเยอะครับสาย Apple Watch ของผมลองให้หมดครับ จะได้รู้ว่ามันสวยไม่สวย อันนี้เป็นสายของ Elago อันนี้ซื้อราคาเต็มมา1,000 กว่าบาท เป็นสาย ยาง หนา แต่สวย อันนี้คือเรียบหรู เน้นเรียบหรูเลยครับ ใช้งานฟังก์ชัน ได้เหมือนสาย Ocean Loop เลย โอ้เออสาย Ocean เลย Ocean Band เลยก็คือ ลงน้ำเล่นน้ำทนเหงื่อ ดูดี buckle ดูแบบ เป็นแบบ นาฬิกาจริงๆ นาฬิกา เรือนเข็มเรือนแพงๆ อะไรเงี้ยสายหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมากๆ อันนี้ก็ใช้บ่อยครับ จะสังเกตได้ว่ามีขี้ไคลตามซอกสายเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นตัว งานจีน สาย Alpine Loop ตัวแรกครับ เอ๊ะ ใช่ อันนี้ชื่อรุ่น Alpine เปล่าจำไม่ได้แล้วแต่เป็นสาย ที่ทำเลียนแบบของ Apple ของ Ultra รุ่นแรกครับ ก็จะเป็นสายเหมือนสายวิ่งเทลถ้าจำไม่ผิดสายวิ่งเทล ก็ตามคุณภาพงานจีนครับ สายนี้งานจีนไม่ได้มีอะไรพิเศษโดดเด่น ก็แค่ อยากลองซื้อมาเล่นเฉยๆ100 กว่าบาทซื้อใน Shopee หรือ Lazada จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะซื้อไว้นานแล้ว ซื้อมาตอน Ultra 1แล้ว คุณภาพก็เฉยๆครับ ส่วนนี้เป็น เคสพร้อมสาย ของ Spigen นะครับ ยี่ห้อ Spigen ก็คือ มันเป็นทั้งเคสด้วย แล้วก็เป็นสายไปในตัวด้วย เป็น วัสดุ PVC นะครับ อันนี้ก็พอประกอบร่างเข้ากับตัว Apple Watch Ultra แล้วก็ เทอะทะเลยครับ อันนี้บอกตรงว่าเทอะทะ ใหญ่มาก หนาตึก แล้วก็จะมีขอบ ขึ้นมา protect ด้านข้าง เรื่อง ทนแรงทนการกระแทกเนี่ย อันนี้ก็ถือว่า รุ่นแบบนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่มันจะเถอะทะไปนิดนึง แล้วเวลา ใช้งานไปนานๆ มันจะมีความรู้สึกแบบ หน่วงๆอ่ะหมายถึงแบบตัวน้ำหนัก ถึงแม้ว่าตัวน้ำหนักมันจะเบานะครับ แต่ มันจะมีอาการแกว่งการอะไรเงี้ยเกิดขึ้นใส่วิ่งไม่ค่อย work ครับ ผมเลยไม่ค่อยใส่ เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วบางทีก็จะทำให้แบบ เขาเรียกว่า มันมีสิ่งสกปรกสะสม นี่อันนี้ให้ลองเทียบให้ดูกับตัว Garmin Instinct นะครับ Instinct Crossover นาฬิกา Garmin ผมก็ยังไม่ได้ทำการ ลงวิดีโอแกะกล่องให้ดูเลย <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้าง ลืมไปแล้วว่าถ่ายแล้วก็เลยเก็บไว้ไหน สุดท้ายครับก็เนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่ถ่ายวิดีโอจนมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นการใช้งานสายตัว Ocean Band สีเหลือง ที่ได้จากตัว Apple Watch Ultra 1 อยู่ ใช้งานดีครับ ชอบมันนิ่มดี แล้วมันก็ ทนน้ำทนเหงื่อได้ ดีเลยทีเดียว ส่วนตัวชอบมาก เทียบไปดูนะครับ บางกว่าตัว Garmin แต่หนักกว่านะครับ Garmin เบาย่องเลยครับ ไม่มีน้ำหนักเลย Garmin แล้วก็ได้ความเป็นหน้าปัดกลม เป็นนาฬิกามีเข็มบวกดิจิตอลไปในตัวด้วย ก็ประมาณนี้ครับกับการ แกะกล่องบำบัด Apple Watch Ultra 2 ก็คือ Generation ที่ 2 ของตัว Apple Watch Ultra ตัวเรือนสีดำ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม